วันนี้ค่ะครูนกเล็กน้องถูกใจและคุณยายค่ะ ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนตลาดหัวปี จังหวัดสระบุรีค่ะ
จะบอกว่าใครที่สายมูเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ
และที่สำคัญที่นี่นะคะ มีของให้เราช็อปเพียบเลย แต่ก่อนอื่นเราไปรับตะกร้าน่ารักน่ารักกันก่อนดีกว่า ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาใส่ตะกร้าได้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำนมนี่คุณเล็กกินเอง นี่หนึ่งขวด เอาไหม ยายเอาไหม งานเอาไปหนึ่งขวด มาอะไร
เข่งละยี่สิบบาทซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งไปเลยจ้า
มาอะไร มะขามป้อมมะขามป้อม
มะขามป้อมผักปลอดภัยนะคะถุงละยี่สิบบาทเลยนี่ปลูกเองต้องบอกว่าไม่สวยแต่ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
เป็นฟักทองญี่ปุ่น
ค่ะ
ฟักทองญี่ปุ่นต้องบอกว่าหนึบมากอยากให้ลองชิมค่ะอ่าคุณยายชิมด้วยนะคะมาจากหนึบหนึบอร่อยมากค่ะใช่ค่ะหวานธรรมชาตินะคะ
ขออนุญาตติดแอร์ให้คุณยายนะคะ
ติดแอร์อ๋อ
เป็นน้ำมันหอมระเหยมะกรูดนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนาสดชื่นค่ะ มาติดแอร์จ้า หอมสดชื่นนะจ๊ะ
โอ้โห อยากติดแอร์บ้างเลยค่ะ
เอาละค่ะ
วิเย็นเลยอะ
สดชื่นนะคะ เป็นอโรมาด้วยจ้ะ
คนเย็นมาก
จะเป็นโซนบริการสุขภาพดีค่ะแล้วก็จะมีสปาแขนนะคะ
ค่ะ
มีนวดเพื่อสุขภาพค่ะคือเวลานักท่องเที่ยวที่มาบางทีอาจจะเดินทางไกลปวดเมื่อยอย่างเงี้ยมีบริการนั่งแช่เท้านะคะแล้วก็มีบริการนวดคอบ่าไหล่ลดอาการปวดเมื่อยตึงเพื่อให้แบบว่าเวลาเดินทางกลับจะได้สดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายหรือใครมีเวลาหน่อยนวดตัวก็มีค่ะ
ค่ะ อืม เยี่ยมไปเลยค่ะ สมกับเป็นตลาดเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะ
จ้ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นจุดที่เรามาไหว้บูชาพ่อปู่ชีวกโกมลพัฒน์
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เป็นตลาดสุขภาพดีเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็จะมาขอพรสุขภาพดีกันค่ะค่ะ
อ๋อ แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีการถวายซึ่งเป็นสมุนไพรใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นยาดมซึ่งเป็นการวิจัยและพัฒนาทำให้ผลผลิตทางการเกษตรหรือสมุนไพรที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะมี
ค่ะ
เพิ่มมูลค่าสมุนไพรต่างๆที่นักท่องเที่ยวนำมาไหว้เนี่ยค่ะก็จะนำไปให้กับโรงเรียนวัดแล้วก็ผู้ที่ขาดแคลน
ค่ะ ก็เรียกว่ายาดมนี่เป็นยาดมสายมู
ใช่ยาดมสายมูค่ะ
อ่าซึ่งยาดมนี้ก็ได้รับการพัฒนาจากทาง จี แอล โอ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางจี แอล โอ เนี่ยก็มาดูเรื่องเออวัตถุดิบในชุมชนที่เราจะส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้ ตอนนี้เป็นฐานทำคุกกี้ watercress คุกกี้ผักคือที่เนี่ยเราปลูกผักจำนวนมากที่ทำผักส่งห้างแล้วก็เป็นผักปลอดภัยเราก็เลยเอาผักปลอดภัยเหล่านี้ค่ะมาทำเป็นขนมอร่อยอร่อย
ค่ะ อืม อืม กินเลยค่ะยาย
<laughs> ปกติเนี่ยเมนูตัวนี้ค่ะเราเราสามารถทำเป็นเมนูอาหารคาวเช่นต้มจืด watercress ผัดไข่ watercress หรือว่าทานเป็นผักเครื่องแหนมกับร้านขนมจีนในตลาดของเราวันนี้เรามาทำเมนูคุกกี้ watercress กันเดี๋ยวเราลองทำกันดูเนาะ
ค่ะ
จ้ะเชิญค่ะ
ได้เลยค่ะ และฐานนี้นะคะก็คือฐานลาบหัวปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นเมนู signature ของเราเลยค่ะแล้วก็ที่อยากแนะนำก็คือหัวปีเนี่ยมีทุกครัวเรือนอยู่แล้วหมายถึงในชุมชนเราปลูกกล้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จากหัวปีกิโลละสิบบาทวันนี้เราจะมาทำลาบหัวปีที่มีมูลค่ากิโลละ หนึ่งพัน บาทกัน
โอ้โห
ค่ะ
หนึ่งพันเลยเหรอ
หนึ่งพันบาทก็คือเอาหัวปีเนี่ยค่ะมาผสมคลุกเคล้ากับเครื่องลาบที่เป็นสมุนไพรกว่าสิบชนิด
อืม
ได้เป็นอาหารสุขภาพดีทานแล้วจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีนะคะแล้วก็มีแคลเซียมสูงนะคะ
ค่ะ โอ
อ่าเดี๋ยวเราไปทำกันนะคะว่าการเพิ่มมูลค่าหัวปีในชุมชนทำยังไงกัน
้ ค่ะที่ตลาดหัวปีเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งบริการเราก็มีชุดอาหาร
จัดเซต ใช่เป็นเซตชุดอาหารสำหรับนักท่องเที่ยวสั่งจองค่ะก็จะมีเมนูหลากหลายมากกว่าหกสิบเมนูแต่เป็นเมนูแนะนำวันนี้ที่ทานให้คุณครูได้ทานนะคะก็จะมีต้มข่าไก่หัวปีทอดมันหัวปีมียวนซึ่งเป็นเมนูอาหารถิ่นของเรานะคะแล้วก็จะมีตำกุ้งแก้วนะคะแล้วก็มีลาบหัวปีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เซตนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เซตนี้สองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็เดี๋ยวพอทานเสร็จเนี่ยค่ะจะมีไอศครีมมัลเบอรี่
อืม
อร่อยสดชื่นเสิร์ฟคู่กันค่ะ
โอ้ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่น้องคะแล้วนอกเหนือจากยาดมสายมูที่ได้รับการพัฒนาจากทางจี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ โอ แล้วเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกไหมคะ
คือไม่ใช่แค่การพัฒนาผลิตภัณฑ์แต่ว่าทำหลายเรื่องเช่นดูเรื่อง
ค่ะ
landscape การให้บริการ
อืม
ดูเรื่องการพัฒนาตัวสินค้าเช่นเครื่องดื่มก็จะเป็นม็อกเทลต้มยำที่แบบว่าทำให้รสชาติทำให้รสชาติมันมีความเป็นต้มยำมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ม็อกเทลต้มยำ อื
นะคะแล้วก็ให้แนวทางการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆมากมายหนึ่งในนั้นนะคะก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์รักโลกนะคะ
ม ค่ะ
หิ้วตะกร้าแล้วไม่พอเราใช้ผลิตภัณฑ์รักโลกก็คืออย่างนี้
จานกลับมาก
จานจานกับหมากตัวจานกับหมากเนี่ยทางทีมก็จะทำพิมพ์ตาประทับร้อน
อืม นี่ตาประทับร้อนนี้เลยนะคะ
ที่ออกแบบ โลโก้ของตลาดให้
อ่า
นะคะเพื่อสร้างความจดจำให้กับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการเราจะเห็นได้ว่ากิจกรรมเหล่านี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่ทางทีมอะค่ะให้องค์ความรู้พาทำอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เกิดการขับเคลื่อนในการพัฒนาตลาดที่มีเห็นผลได้ชัดเจนก็คือสามารถมีกิจกรรมที่ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจมีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นขึ้นมารวมถึงการให้บริการต่างๆอย่างเงี้ยค่ะทำให้นักท่องเที่ยวที่มาหาเราเนี่ยประทับใจและอยากกลับมาเยือนกับเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าการที่ได้เข้าร่วมโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่เจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ของชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รับประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ
มากเลยค่ะคือเหมือนเปิดช่องทางทางการตลาดคือแบบทำตั้งแต่ต้นทาง
อืม ค่ะ
พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์แล้วไม่พอส่งเสริมจนถึงปลายทางก็คือให้มีโอกาสทางการตลาดด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่น้อยขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้มาเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะคุณยาย
สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมคะ ถูกใจละคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกนะคะ แล้วก็ได้รับสุขภาพดีๆกลับไปด้วยค่ะ จะบอกว่าตลาดที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะ ที่
วิสาหกิจชุมชนตลาดหัวปีจังหวัดสระบุรีค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้จัดทำโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่เจ็ด ที่ได้สนับสนุนให้คนรุ่นใหม่ได้มีอาชีพอย่างยั่งยืน และภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของท้องถิ่นค่ะ วันนี้ครูนกเล็กคุณยายและน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย